Vlad and Niki.
นุ่มยอยอ่ะ อร่อยจังนุ่ม
โอ้ น้ำตาลเยอะเกินไปสำหรับพวกเธอ โดนัทไม่ดีต่อสุขภาพ
แต่ว่าคุณลุงฮะเราไม่ชอบกินผักนะฮะ
โอเคเด็กๆ มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ถ้าฉันเจอพวกเธอ พวกเธอต้องกินผัก และเกมจะเริ่มตอนนี้ 1 2 5 6 7 8 9 10
เอ้ย ฮะ เอ้ย
13 14 27 29 30
ว้า วยอดไปเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ ฮะ perfect ฮะว้าวสุดยอดเลย โอ้ย ฮะ ฮะ ว้าว ซ่อนตรงไหนดีอะโอ้ รู้แล้วล่ะ โอ้ ว้าวสุดยอดเลยสีชมพู ฉันมีห้องสีฟ้า ของฉันเป็นห้องสีเขียวถ้างั้นก็ตกแต่งห้องดีกว่านะใช่แล้วห้องสีเหลืองสวย
ทำไมมีจานอยู่ที่พื้น แปลกจัง เด็กๆ พวกเธออยู่ไหน
เฮ้ย ทางสะดวกแล้ว ฮะ เฮ้ย perfect เลย ฮะเฮ้ย โอเค โอ้ย
ฮะ หืม น่าสงสัยจัง
ฮะ ฮะกัปตันอเมริกา เฮ้ยรถ
อืม
ฮะ
โอ้
เย้ ห้องลับของฉันเสร็จแล้วสีฟ้า
เขียวฟ้าเหลืองและชมพู ฉันไม่ชอบเตียงหลังนี้ฉันนั่งบนโซฟาดีกว่า
เฮ้ยฉันต้องหาของสีเขียวอ่ะ เรียบร้อย
สบายจัง อืม มันทำงานยังไงอะ ฉันจะงีบสักหน่อย
โอ้ยหนักจังเลย
โอ้ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะฉันจะหาเธอให้เจอ
ห้องสีฟ้าเสร็จแล้ว สีเหลืองก็เสร็จแล้วสีชมพูสีเขียวคริสฉันหิวจังเลยอ่ะ ฉันเองก็ด้วยอ่ะ ได้เลยจ้ะคริส นี่เธอหิวข้าวไหมหิวดิ Let's go! เรียบร้อย โอ้ สุดยอดเลยแต่ว่าเราต้องทำไงอ๋อ สีเหลืองของฉัน อันนี้ก็ของอลิสของคริส ส่วนอันนี้ก็ของนิโคเฮ้ทุกคน รถไฟจะไปแล้วนะ ไปเลยไปเลย เฮ้ยมาแล้ว เย้สีฟ้า สีเขียวสีเขียว โอ้ อุ้ยมีน้ำแอปเปิ้ลด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร
เสียงนั่นมาจากไหนอ่ะ อาฮ่า มันเล็กเกินไปสำหรับฉัน ฉันอยากสั่งพิซซ่า
โอเค
<laughs>
เฮ้ย เปปเปอโรนี่แน่เลย อ๋อ เฮ้ยพิซซ่า อร่อย อ๋อ
ได้ละ <laughs>
โอ้ยตายสิ
ตอนนี้ได้เวลาอุปกรณ์ลับละ อ๋อ ฉันได้ยินอะไรบางอย่าง พวกเขาอยู่ข้างใน
อะไรเนี่ย เฮ้ย
ห้องลับที่ดี จับได้ละอลิส ทางรถไฟเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ ห้องลับอีกห้อง โอเค
เฮ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ อ่าฮะ มาดูกันว่าใครอยู่ตรงนั้น จับได้ละ เธอนั่นเองนิโคล ได้เวลาสำหรับระดับหัวหน้าละ โอ้ โอ้ มีคนอยู่ข้างในแน่นอน ฮ่า
เฮ้ย โอ้
อย่าลืมหมวกนิรภัยของเธอ
โอเคฮะ
และผักของเธอ
โอ้
ที่จริงวันนี้ก็สนุกนะ และอย่าลืมว่าผักเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพที่สุด และมาเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
เย้ เจแล้วก็อร่อยดีนะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ นี่คือหมาของฉัน
ฮะ
คุชิคุ เป็นเด็กดีมาก และตอนนี้แมวของฉัน
ฉันมีปลาทอง
I'm hungry.
มาให้อาหารมันกัน ปลาแสนสวย
สวยจัง พวกดูสิว่าฉันมีอะไร เครื่องปริ้นสามมิติ
ว้าว
มันปริ้นของได้จริงๆได้ เธออยากได้สักอันไหม
ใช่ เราอยากได้
โอเค
อาฮะ
นิโคลเธอพร้อมหรือยัง ใช่ ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ฉันรักเขา
ฉันขออะไรด้วยได้ไหม
โอเค คริสรถของนายพร้อมแล้ว
ว้าว เร็วจัง
มันเป็นรถพิเศษ
ว้าว ฉันอยากขี่มัน ว้าว มันเป็นสีฟ้า
นายต้องขี่มันเพื่อที่จะเปลี่ยนสี
ว้าว มันเปลี่ยนสี ฉันไม่ชอบสีชมพู ตอนนี้มันเป็นสีโปรดของฉันสีเหลือง นิโคลฉันหิว
อย่ากังวลไปเลยคริส ฉันทำอาหารอะไรก็ได้ กิน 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 กิน
กิน ว้าว
ว้าว
เราจะกินสิ่งนี้ยังไง
ลองใช้อันนี้
ว้าว ฉันอยากได้บ้าง
ว้าว
นั่นกระต่าย
ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ว้าว
นั่นคือหมากฝรั่ง ว้าวฉันเป็นสีเหลือง
ฉันเป็นสีฟ้า
ถึงเวลาของเราแล้ว หนุ่มๆคุณชอบมันไหม
นิโคลดูสิว่าเรามีอะไร
ว้าวมันเจ๋งจัง ฮะ
นั่นคืออะไรนะ
แต่นั่นไม่ใช่สีของฉัน
เอาละนะนิโคล ขอบคุณนะนิโคล
เย้
ว้าว นั่นคือทรายพลังงานจน ว้าวมันเต็มไปด้วยสลาม
มันคือสไลม์ ว้าว พวกมาผสมมันเข้าด้วยกัน
เย้
ว้าวสีส้ม
มันจะเป็นสีอะไรต่อไป
มันเจ๋งจังฉันเห็นสีส้ม
เจ๋ง
เพิ่มเกล็ดขึ้นอีก เย้ ฉันอยากได้มัชเมลโล่บางทีพวกมันอาจจะอยู่ใต้เตียง เฮ้ยนั่นคืออะไรนะ
โอ้คริสนั่นคืออะไรนะ
มัชเมลโล่
โอ้พวกดูสิ
ว้าว
หนุ่มๆของหวานพร้อมแล้ว
โอเค ฮะปุ่มเวทมนต์โอเค ว้าว ว้าว เย้
เย้ คริสอยู่ที่ไหนอะ เฮ้ย ที่นั่นโอ้โอเคมาตรวจสอบกันคริสอยู่ตรงนั้นไหม
แม่ครับ
โอ้ พวกเธอไปอยู่ไหนกันมานะเด็กๆ
ในห้องลับ
ที่ไหนนะ
ในห้องลับ